สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Outlast ต่อเลยนะครับสำหรับ EP ที่ 2 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ โอเคก็มาต่อกันหลังจากที่ไฟดับใช่ไหม ซ่อนตัวอยู่ในล็อกเกอร์ ซ่อนยังไง ซ่อนยังไงครับ โอเค ซ่อนตัวซ่อนก่อนซ่อนก่อน เฮ้ย นายเป็นใครนะ เฮ้ยมันเปิดตู้ดูด้วยแล้วเราจะโดนปะวะ โอ้ยเฮ้ยมันเปิดตู้แต่ว่าเรารอดว่ะ พ่อหนุ่มเขาเป็นใครเนี่ย ซูมดูเนี่ย เป็นพี่โลนซ่านะครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะออกไป โอเคมันไปละ ไปละมันไปละ โอเค เดี๋ยวเฮ้ย อ๋อนี่ก็คือเมื่อกี้โน้ตของเราใช่ไหม ไอ้อ้วนหน้าจุดจุดจุดตามผมไม่ยอมเลิกผมเจอเอกสารข้อมูลของมันมันชื่อว่าคริสวอลเกอร์สารวัตรทหารเก่าที่เคยไปรบในอัฟกานิสถานเหตุการณ์เลือดท่วมส่วนใหญ่ที่นี่เกิดขึ้นก็เพราะมันแต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดก็คือไอ้อ้วนนี่นะครับ พี่อ้วนเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีชื่อว่าคริสวอลเกอร์เป็นทหารเก่า นั่นก็คือคนที่ถูกลักพาตัวที่นี่เนาะ เดี๋ยว คือ เราต้องไปที่ประตูใช่ไหม โอเครู้สึกเหมือนกับว่าเราจะไปเปิดประตูแล้ว วิ่งได้ไหม วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า ออกไหม อุ้ยมืดไป คือเราต้องไปที่ประตู อ๋อประตูด้านล่างลืม ไป วิ่งแล้วมันจะได้ยินเสียงเราปะ ประตูนี้ใช่ไหม ทำไมมีซอก เดี๋ยวก่อนมีเสียงบิ้วแบบนี้อ่านโน้ตก่อนแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมขออ่านโน้ตก่อนนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยอ่านก็ได้อ่ะ ลืม โอเคทางนี้เป็นทางที่ไปห้องนี้ห้องนี้นะ เราน่าจะไปทางนี้ เฮ้ยเสียงอะไร นั่นใครน่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในอุ้ย มีศพคน น่าจะเป็นเครื่องเปิดไฟไหม ไปเปิดปั๊มแก๊ส2ปั๊มและเบรกเกอร์อ๋อนี่ไง แล้วเพื่อ restart เครื่องปั่นไฟ โอเคต้องหาก่อน ที่ไหนก็มีแต่ศพคนเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้โอ เดี๋ยว เราต้องไป restart เครื่องปั่นไฟแต่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เรากำลังจะหมด ลืมแล้วมันกดปุ่มอะไรนะ เปลี่ยนแบตปุ่มอะไรอ๋อนี่โน้ตเมื่อกี้ โครงการ MK Ultra เอกสาร CIA เลขที่ 190 หัวข้อการทดลองและการวิจัยเกี่ยวกับการสะกดจิต 10 กุมภาพันธ์ ปี 1954 การทดลองและวิจัยเกี่ยวกับการสะกดจิตยังคงดำเนินการต่อเนื่องภายในอาคารที่ 13 ของอุทยานเมาท์แมสซีฟณ รัฐโคโลราโดก็คือที่นี่นะ โดยที่มีเนื้อหาการทดลองดังนี้ ข้อแรกคืนก่อนหน้ามีการทดลองสะกดจิตด้วยวิธีการชี้นิ้วสั่งให้หลับมาแล้ว และนั่นทำให้คุณแจ็คสันและคุณเพียสเข้าสู่สภาวะสะกดจิตได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นคุณเพียสได้รับคำสั่ง ก่อนหน้านี้เธอแสดงออกถึงความกลัวอาวุธปืนทุกรูปแบบ ให้ทำทุกวิถีทางเพื่อปลุกคุณแจ็คสัน ที่ขณะนั้นอยู่ในภาวะหลับลึกจากการสะกดจิต และเมื่อเธอไม่สามารถหาทางใด เธอหยิบปืนพกที่อยู่ใกล้ๆและยิงไปที่คุณแจ็คสันทันที หลังจากที่ได้รับคำแนะนำว่าเธอสามารถใช้ความโกรธเพื่อฆ่าคุณแจ็คสันได้ เหตุผลเนื่องจากการปลุกเธอไม่ตื่น ข้อที่ 2 คุณเพียสรับฟังคำแนะนำที่ให้ไปรวมไปถึงการตัดสินใจยิงปืนออกมา โอเค ก็คือคุณเพียสนี่ถูกสะกดจิต จำไม่ได้ว่ากดปุ่มอะไรเปลี่ยนแบตเตอรี่อะ แบตจะหมดแล้วแบตจะหมด โอเค อ๋อ โอเคเหลืออีกอันหนึ่ง เปิดช้า มืด โอเค เสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เฮ้ย เหมือนมีใครลงมา จริงด้วย มีใครลงมา แอบก่อนแล้วกัน แน่เลย แสดงว่าพี่อ้วนนั่นลงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นายเป็นใครน่ะ อ๋อ ไอ้นักบวชนั่นใช่ไหม เฮ้ย มันไปหาเราในตู้ด้วยอ่ะ โอ้ my god พี่โล้น อย่านะ โหโชคดีกว่าที่เรามาหลบ ตรงนี้พอดี โอเค โอเคโอเคโอเค กำลังลุ้นครับ เราเหลืออีกประตูหนึ่งที่ต้องออกไปแล้วก็เข้า พี่เขากลับมาแล้วพี่เขากลับมาแล้วพี่เขากลับมาแล้ว โอ้ยยึดยึด เฮ้ยยึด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  อย่า อย่า อย่าทำผม ตายเลย โอเคพี่เข้ามาแล้วแล้วเดี๋ยวเราต้องวิ่งย้อนกลับไปที่ประตูนั้น แอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวเผื่อมันมาแจ็คพอตอะไรเรา แล้วเราเข้าไปในห้องนู้นปุ๊บก็วิ่งไปเก็บแบตเตอรี่ 2-3 อัน มันเห็นเราไหมเนี่ย มันไม่เห็นเหรอ โอ้ยทำไมมันตื้อจังวะ นี่ไง อย่างนี้ไหม อันนี้คือตำราใหม่นะครับที่เราทดลอง โอเคแอบก่อนแอบก่อน เข้าไปซ่อน รอดไหมจะรอดไหม
Up to heaven and away.
คุณพระ เดี๋ยวก่อนนะ มันไปหรือยัง เปลี่ยนแบตก่อน มันเลี้ยวไปทางนี้ใช่ไหม โอเคเราไป electrical room เลย เดี๋ยวมันก็มาอีกอะ แต่เราออกไปเราต้องวิ่งเราเลี้ยวซ้ายคราวนี้จำได้แล้ว เขาจะมาตรวจไหม เหมือนจะมาปะ มาครับมาครับ มาครับ เอ้า อะไรอ่ะ โดนตีได้ไงอ่ะ เมื่อกี้เราโดนตีได้ไง
Just another ghost.
มันไปแล้วไม่พ้นไอ้นี่สักที โอเค อ่ะซ่อนอีกรอบไปแล้วกันเผื่อไว้ เผื่อไว้เผื่อไว้ นี่ไง ไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เลย ยังไงก็จะมาตรวจรู้ได้ไงอ่ะ นายรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ที่นี่อ่ะ โอ้แล้วเดินไปทางนั้นด้วยนะ แล้วทำไมตามันมองเห็นในที่มืดวะ โอเค เราน่าจะใกล้รอดแล้วล่ะ โอเคเราเดินสุขุมไว้เราต้องเดินแบบสุขุมนุ่มลึกเอาไว้ โอเค กลับไปยังห้องรักษาความปลอดภัยเพื่อปลดล็อกประตูหลัก ไปทางไหนทางนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ ทางตัน ตายแล้ว โอเค โอเคโอเค โอ้ กว่าจะผ่านมาได้ กลับไปที่ห้องรักษาความปลอดภัย ทางนู้นนะสิ อย่างนี้เราจะโดนพี่เบิ้มเล่นมาเนี่ย โอเค เอ้า เอ้า
I'm sorry, my son.
ฉันขอโทษ นะลูก
I didn't want to have to do this to you.
ฉันต้องทำสิ่งนี้กับแก จริงๆไม่เป็นไร
But you can't leave.
นะ
Not yet.
ยังไม่ใช่ตอนนี้ หรอก
There is so much yet for you to witness.
เดี๋ยวอีกไม่นานเธอก็จะเข้าใจ เอง
Will you see it?
เห็นสิ่งนั้นไหม
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
เห็นไหมว่านี่คือการอธิบาย ว่าเกิดสิ่งอะไรขึ้นที่นี่
The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
ที่นี่มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โอเคครับทุกคนก็จบ EP 2 ที่ตรงนี้นะครับ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ